สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่าน มื้อนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2566 นะครับ ช่วงเช้าช่างทำโครงหลังคาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ได้เก็บรายละเอียดเสร็จหมดแล้วนะครับ ช่วงสายๆ มาก็รถนะครับ มาส่งหลังคาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับเนาะ ก็เฮาก็สิได้รู้ว่าหลังคาน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นสีใดนะครับ หลังคาบ้านจะเป็นสีใด จะเป็นลักษณะใด มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นวันที่ 4 นะครับ ได้เบิ่งกันแน่นอน เพราะว่าช่างมุงหลังคาชุดใหม่นะครับ บ่เกี่ยวกับช่างโครงหลังคานะครับ จะเข้ามามุงหลังคาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับ แล้วก็จะสวยงามขนาดไหน FC แฟนคลับก็รอติดตามกันได้นะครับเด้อ นะครับ ช่วงสายๆ ของวันนี้นะครับ วันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะ ก็มี FC แฟนคลับนะครับ เพิ่นก็เดินทางมาดูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพื่อจะเป็นตัวอย่าง เพิ่นว่าเพิ่นสิมาจ้างนะครับ ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านไปสร้างบ้านให้เพิ่นนะครับเนาะ ก็ดีใจนำศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ สิได้ลูกค้าเพิ่มอีกท่านหนึ่งเจ้าหนึ่งนะครับเนาะ ก็ดีใจนำหลายๆ นะครับ ส่วนน้องดุกดิกนะครับเนาะ ที่เป็นหมาตัวใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้กรงใหม่แล้วนะครับ เป็นกรงขนาดกว้างนะครับ แล้วก็สิเป็นพื้นราบนะครับ เพิ่นก็สิได้ย่างสะดวกสบายนะครับ สำหรับเจ้าดุกดิกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งที่หลังจากที่น้องทองพูนได้จากไปแล้วเนาะ ก็เมื่อก่อนนี่ก็ได้มีการเอาน้องทองเพิ่มมานะครับเนาะ ก็น้องทองเพิ่มก็ได้อยู่นำที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้อยู่ประมาณมื้อกว่าๆ นะครับ เพิ่นก็ได้เอากลับคืนไปเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวใหม่มา บาดนี้ก็พอได้เปลี่ยนตัวใหม่มาก็สีก็คล้ายๆ กันกับน้องทองพูนกับน้องทองเพิ่มนะครับ สีคล้ายกันแต่ตัวใหญ่กว่านะครับ ตัวเท่าๆ กับน้องทองทานนะครับ บาดนี้ชื่อหยังฮู้บ่ครับพี่น้อง ชื่อทองแท้นะครับ โอ้ย ทองเต็มบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลย <laughs> นะครับเนาะ นะครับ เจ้าโด้ หมาน้อย หมาสีดำที่เป็นหมาน้องอุ๋งอิ๋งตัวหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะหวงน้องดุกดิกนะครับ ส่วนดอกเตอร์สมพงษ์กับหยังก็คือครอบครัวของเพิ่นนะครับ ก็นอนอยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ฝั่งสระเหมือนเดิมนะครับเนาะ เพิ่นก็จอบบอนอยู่แถวนั้นแหละนะครับ คอยกินแมลง คอยกินหยังเนาะ ครับ มื้ออื่นวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับเนาะ จะมีหยังเกิดขึ้นแน่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อชลก็จะเอาเรื่องราวมาเล่ามากล่าว ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ